พลตำรวจตรีกฤษณะทรัพย์เดชนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีค่ะได้เดินทางไปตรวจตามจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมกับน้ำมะนาวสำเร็จรูปนะคะและมะนาวสดที่ผ่าเป็นซีกนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ขับขี่รถที่เดินทางผ่านจุดบริการต่างๆโดยพลตำรวจตรีกฤษณะทรัพย์เดชนะคะกล่าวว่าการนำน้ำมะนาวมาแจกจ่ายนั้นก็เพื่อเป็นการอุดหนุนเกษตรกรที่ปลูกมะนาวในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนอกจากนี้ค่ะน้ำมะนาวยังช่วยให้ชุ่มคอและเป็นการกระตุ้นไม่ให้คนขับรถง่วงนอนซึ่งเชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็มาจากการที่คนขับหลับในเพราะอ่อนเพลียจากการขับรถการดื่มน้ำมะนาวจะช่วยให้รู้สึกสดชื่นสามารถเดินทางถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยและจะช่วยลดอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันของเทศกาลสงกรานต์ลงได้ซึ่งก็มีประชาชนทั้งผู้ขับขี่รถต่างมารับน้ำมะนาวและมะนาวผ่าซีกสดๆไปรับประทานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ลองดูลองดู หายง่วงไหม สว่างเลยใช่ไหมอ่าที่วาง อ่า อยากดีครับวันนี้แต่วันหน้าก็ติดรถด้วยบ้านคนราชบุรีเหรอแล้วปกติ ลองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมมนุษย์ดู เดี๋ยวลอง
การเดินแจกน้ำที่รถ
คอครับคอฮะ
หนูไปอ่ะเลยเอาเลยขอน้ำจาก อ้าว